ครับครับสวัสดีช่วงแรกของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเรียนและสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเปิดแบงค์งัวร้อยเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ เพิ่งไปซื้อมาสิเปิดมองเอาเลยครับพี่น้องครับบ่เปิดแพงนะครับเพอเปิดแพงไป ก็บ่มีประโยชน์ผมสิเปิด เป็นช่วงจัดโปร เดือนวันแม่ ฉลองช่อง YouTube ของเฮาครบรอบหนึ่งปีครับ นี่ครับผู้ที่ ติดตาม เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านและพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาเรื่องนะครับพี่น้องครับเพื่อการเสียเวลาครับ ผมจะเปิดร่วมชุดให้มันเป็นงวดถือที่สุดนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองครับแม่เป็น ไทยกลางพาเล่แหละครับพี่น้องครับนี่ครับงวดเล่ก็ที่เขามานี่ครับพี่น้องครับแม่ก็บ่สูงมาได้สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบสอง ได้ หนาได้อ้างอยู่ครับพี่น้องครับใจลูกแดงๆนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ จับคู่กับตัวนี้นะครับพี่น้องครับนี่ครับ เป็น ตัวผู้อายุห้าเดือนลูกผสมบามันครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับสามตัวนี้นะครับพี่น้องครับ มองเอาเลยครับพี่น้องครับสองหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับสองหมื่นแปดพันบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดหาเรื่องหาคุณบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับใจลูกถือว่าโอเคเด้อครับพี่น้องครับ ง้อบ้านๆใจลูกก็ไปวัดไปว่าได้อยู่ครับพี่น้องครับนี่ครับมึงครับครับพี่น้องครับ สองหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับ ตัวผู้ก็ ดูแข็งไงอยู่ครับพี่น้องครับ ครับ สามตัวเลยครับสองหมื่นแปดพันบาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับพี่น้องครับ ครับ วันนี้มาเมืองคมนี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดหาเลี้ยง บ่ควรพลาดครับคมนี่ครับแม่ลูกเมียหัวลูกแรกครับ แม่ร้อยสามสิบบวกแน่เลยครับหนังหนาๆอ้างๆครับพี่น้องครับ ลูกสาวอยู่สามเดือนนี่ครับพี่น้องครับแต่ว่าน้ำนมแม่ดีครับพี่น้องครับนี่ครับ หนังหนาๆครับพี่น้องครับหนังหนาสมูหน่อยเลย ครับมันกระคักด้วยครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี่ของแม่ลูกเมียนี่ก็ เอาไปสองหมื่นแปดพันเงินครับพี่น้องครับสองหมื่นแปดพันบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผูกร้านได้ทุกแม่ด้วยครับพี่น้องครับเป็นงัวเฉียงๆงัวคนเลี้ยงอยู่บ้านของผมนี่ครับพี่น้องครับ ครับเปิดราคาแบ่งปันเลยครับพี่น้องครับ วันนี้ถ้ายกหาโตนะครับพี่น้องครับ ยกหาโตสุดคุ้มเลยครับมองเอาเลยครับพี่น้องครับยกหาโตนี่ คิดในราคาแค่ห้าหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นสี่พันบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ครับมันกระคักเลยครับพี่น้องครับ ผมไทยเห็นหลอกๆครับพี่น้องครับบ่มีหมกเม็ดบ่มีคอนเทนต์นะครับพี่น้องครับ ก่อนนี้ซื้อกะปรึกษากันครับพี่น้องครับ ปรึกษากันในครอบครัว เห็นดีนำกันกะจ้องคอยซื้ออย่างที่หลายๆคลิปที่ผมนำเรียนมาครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มักนำกันจะซื้อไปเด็ดขาดครับพี่น้องครับซื้อไปนี่มีแต่ปัญหาครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดปัญหาในครอบครัวการเลี้ยงมันก็สิเป็น ไปด้วยความยากลำบากครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้ามักนำกันเห็นดีนำกันนี่ซื้อไปเลี้ยงเลยครับพี่น้องครับบ่มีขาดทุนแน่ครับ เพราะว่าทางช่องเฮานี่เน้นแบ่งปันครับพี่น้องครับ บ่หวังผลกำไรมากมายครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนเด้อครับพี่น้องครับ ครับยกก็สิถือลงครับพี่น้องครับ มันก็คักได้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวสดๆทั้งนั้นเด้อครับพี่น้องผูกลามได้เชียงเชียงจับใบได้ครับ ครับ แม่ลูกเมียนี่ก็ ถือว่าน้ำนมเพิ่นดีครับพี่น้องครับ นี่ครับพลังน้ำนมพลังน้ำนมเพิ่นดีครับต้องหนาพ่อแม่พี่น้องก็ ผสมพอดีๆครับเพราะว่า ผลงานการใจลูกเพิ่นก็ ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับกับพลังน้ำนมเพิ่นนี่ดีมากๆเลยครับ ครับมึงเนื้อหนังลูกเพิ่นครับพี่น้องครับครับสองหมื่นแปดพันเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับแม่ลูกเมียครับ ถ้าแม่ลูกผู้กับตัวผู้หาเดือนก็สองหมื่นแปดพันถ้ายกก็แค่ห้าหมื่นสี่พันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับกฎกติกาทางข้อกับว่างไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับจะโทษเล่นโทษตัวโทษตมกัน มากิลีก็จังสั่งปิดมากิลีก็จังโทษมาเด้อครับพี่น้องครับให้เห็นใจซึ่งกันและกันครับในยุคปัจจุบันนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ หรือพ่อแม่พี่น้องเห็นสมควรเท่าใดเด้อครับพี่น้องครับเห็นสมควรเท่าใด ก็พูดคุยกับผมได้ครับพี่น้องครับพ่อแบ่งได้ผมกับแบ่งได้ครับพี่น้องครับเพราะว่างัวมันชุดนี้มัน บอกตรงๆครับมันพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงมันเป็นงัวคนเลี้ยงอยู่บ้านครับ ผลงานการใจลูกกับว่ามันสดดีครับพี่น้องครับเอามาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้อง เพื่อพ่อแม่พี่น้องผู้ทุนหน่อยหางัวลอยนี่ไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ ครับฝากเบอร์ที่หนึ่งนะครับท่านใดที่สนใจ สียกสีแยกได้เหมือนครับเปิดช่อยต่างๆนานาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เลือกครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับ ครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ ขอฝากช่อง YouTube Uc พาโคสิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากติดตามฝากเขาเมืองคลิปให้น้ำนะครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์นะครับพี่น้องครับเน้นแบ่งปันขายความจริงใจ ส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ